สวัสดีค่ะ ก็จะมา spoil ช่วยกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ ก็จะมาเริ่ม ช่วยกดคอมเมนต์ด้วยนะว่าอะไร กดซีด้วยนะคะ ตอนที่หนึ่ง ฉันข้ามภาพถึงโลกวีระบอด ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เมื่อกี้ปังช้อปปิ้งอยู่นี่นาทำไมถึงโผล่มาที่นี่ได้ อุมิติของฉันก็เหมือนกับคนข้ามภาพ คนอื่นๆที่อยากจะให้พวกบอทเข้าสู่คีรีไซ ฉันชื่อจิมู มาสู่ไปด้วยกันเถอะนะ ไม่คิดเลยว่า สายตาพวกเขาจะเป็นตัวเมียพราเสน่ห์ พาสวิส <laughs> ตัวเมียข้าลองแล้วเผ่าจิงโจ้ของเรารอดแล้วล่ะ <coughs> สวยเหลือเกิน ข้าไม่เคยเห็น อะไรตัวเมียที่สวยขนาดนี้มาก่อน คอส ทุกตัวไม่อยากให้ฉัน ต้องอ่านอย่างหนักคิดว่าแต่เอาฉันเป็นคู่ แถมยังกล้าพูดจาคำที่ไม่เหมาะกับออกมาอีก ตัวเมีย เจ้าสั่งงามนัก มาเป็นคู่ครองกับข้าได้ไหม โอ้ ตัวเมีย มาก็พรุ่งนี้ข้าดีกว่าข้าเลี้ยงเจ้าได้เองนะ ตอนเช้าตัวเมียตัวเมียตัวเมียเป็นคู่ครองของข้าเถอะ กลางวันตัวเมีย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 เอ้ยถอดไว้ เป็นคู่ครองของข้าเถอะ ตอนเย็น เจ้าไม่สมควร ข้าต่างหาก เข้ามาสิ ไม่จบไม่สิ้นสักที จบไม่ได้แล้วเหรอ ถ้าเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าอย่างไง ฉันจะ หาคู่ครองกับเขาเหล่านี้ ฉันต้องเลือกคนที่หล่อๆที่สุดแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเลือก ฉันเลือกเทพอารักษ์ของพวกเขาดีกว่า ฉันเลือกคนนี้ เลือกเขา จากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรนอกจากทักทายอีก ข้าไม่ได้ต้อง ทำอะไรแล้วนอกจาก ตลอดบุตรลูก แต่นี่ไม่ใช่ชีวิตฉันอยากได้ไง ทำไมถึงแบบนี้ เรื่องดำเนินมาผิดทาง อ่ะ พวกเจ้าไม่ต้องคอยเข้าใจข้าได้ไหม อย่าพยายามต่อสู้นะ ขอโอกาส ให้ข้าได้ทำงานหนักหน่อยได้ไหม จบแล้ว ตอนที่1ช่วยกันไลค์ก็ subscribe กดเหมือนเดิมนะครับ